นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กาเลนะธัมมัสสวะนังเอตัมมังคลมุตตมันตีตี ขอโอกาสครูบาอาจารย์เด้อพระเถรานุเถระ พระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยทุกรูปทุกองค์ละ เจริญพรเจริญศีลเจริญธรรม ญาติโยมมาเด้อทุกผู้ทุกคน เอามือลงตามสำบายละ ญาติโยมเฮากันสุดท้ายแล้วละไม่ไง ใจเย็นๆแต่ไปพักอยู่ดอก เมื่อยเนาะปวดแข้งปวดขาเบิดไปก็ได้ สาธุโมทนาละในความอดความทนหมู่เฮา มาโมทนาสาธุกับบุญที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำมานี่ละ วัดป่าแสนสุขเจริญธรรม ได้มาตั้งกองบุญขึ้น บุญกฐิน ที่มาเยี่ยมมายามอาจารย์สวัยเพิ่น มุ่นขึ้นเทศ กันสุดท้ายล้างธรรมะเพิ่นว่า จักล้างแนวได้ล้างธรรมะ เป็นแต่ได้เอาน้ำมานำเนาะล้างถูดีๆ เสร็จทำความสะอาดรอบสุดท้าย ละเป็นการละทานของหมู่เฮาละญาติโยมเฮา กฐินปีละเทื่อ จังมี นอกจากพระบุคคลอีกก็บ่มีจ่อย บ่มีกฐิน ก็พอดีครูบาอาจารย์เพิ่นมาตุ่มมาโฮมกันหลายพอได้ฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ล่ะ ฟังธรรมตามกาลตามสมัยเพิ่นว่ามันเป็นมงคลอันสูงสุดละ เป็นบุญของหมู่เฮาบุญฟังเทศน์ฟังธรรม มันก็ได้หลายอย่างมาตุ่มมาโฮมนี่สิกันอยู่เฮือนก็บ่ได้บุญหลายปานใดเด้อยู่เฮือนก็ได้ นี่บุญอดบุญทนคือหมู่เฮาจังซี่คันอยู่เฮือนน่ะเหยียดแล้วปานนี้ นอนรับกลอยู่ซอดจอดละปานนี้ ตัวนี้ได้อดได้ทนเป็นบุญอีกเป็นมงคลอันสูงสุดอีกเพิ่นว่า บาดนี้ก็ได้กินได้ทานได้กราบได้ไหว้คือหมู่เฮาจังซี่ได้อ่อนน้อมถ่อมตน ล้วนเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นจังว่ามันได้บุญหลาย บุญกฐินก็ได้ ให้ทานก็ให้ทานให้เป็นอีกได้เพิ่นว่า ให้ทานบ่เป็นก็ได้บุญบ่หลายตัวไม่ใหญ่ เพิ่นว่าบุคคลใดก็ตาม สัตบุรุษบุคคลในโลกนี้เพิ่นว่าย่อมรู้จักการให้ทาน ห้าประการเพิ่นว่า หมู่เฮาก็ฮู้จักแต่กินแต่ทานซื่อๆใส่บาตรใส่พกก็กินให้ทานดีดอก แต่ว่าอาจจะบ่ครบองค์ คันบ่ครบองค์ก็ได้บุญบ่หลายเด้เพิ่นว่าองค์ที่หนึ่งเพิ่นว่า สัตบุรุษในโลกนี้ รู้จักการให้ทานด้วยความศรัทธาเพิ่นว่า หมู่เฮาก็ฮู้จักให้กินให้ทานด้วยความศรัทธาเด้อ ศรัทธาของกินของทานเจ้าของ มื้อนี้บ่มีหยังบ่มี ส่วนรวมแห่งเจ้าภาพของเพิ่นบางคนก็ได้ว่าโอ้ยจะมันบ่มีเงินมีทอง อยากเฮ็ดกฐินนำเพิ่นเด้ก็บ่ได้เฮ็ด ก็มีเล็กๆน้อยๆเฮามีกล้วยมีอ้อยมีหวีมีหยังมาเฮ็ดมาร่วมกันอยู่นี่ ก็จะได้ประมาทบุญของเฮาเพิ่นว่านัตถิจิตตังปสันนัมหิอปกานามาทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักขิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มีเพิ่นว่า ขอแต่เฮาเลื่อมใสในกินในทานของเฮา หน่อยก็ตามมากก็ตามยกใส่เก่าเท้าใส่หัวเพิ่นว่าโบราณเพิ่นบอก ล้วนเป็นบุญของหมู่เฮาได้เพิ่นว่า เมื่อบุคคลให้ทานด้วยศรัทธาอยู่เช่นนั้นเพิ่นว่า ศรัทธาของทานของเฮาศรัทธาผู้รับทานนำ เออผู้รับทานของเฮาสิเป็นจังไดก็ตาม เฮาก็ยังเหลื่อมใสยังศรัทธาอยู่เพิ่นว่า เมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะไปขึ้นสู่สวรรค์เพิ่นว่าถ้าเขาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เขาจะเป็นคนรูปสวยเพิ่นว่าเป็นคนหมั่งมีน้ำพร้อมเป็นคนรูปงาม เห็นบอกบางคนจะเป็นคนจบเพิ่นงามเด้เพิ่นว่า เพิ่นทั้งห่างมีดีใดทั้งเป็นคนจบคนงาม อันนี้บุญให้ท่านโดยความเหลื่อมใสเพิ่นว่า หมู่เฮาก็หัด เหลื่อมใส ในของกินของทานเจ้าของล่ะ ต่อไปเมื่อให้ท่านโดยความเหลื่อมใสแล้วเพิ่นว่าให้ทานด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเพิ่นว่า ให้ทานด้วยความเคารพ เออ เคารพ ผู้ให้นำหมู่เฮาก็ได้คือจังซี่หมู่เฮาก็เคารพอยู่แล้วล่ะเคารพพระเจ้าพระสงฆ์ เห็นบอกหมู่เฮาไปบิณฑบาตนำบาตนำครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาต นำเฮือนนำซ่านนำถนนหนทางเพิ่นให้นั่งนบมือตัว แม่นเฮาบ่มีของกินของทานกันแล้วให้เฮานั่งนบมือเอาบุญเพิ่นว่าถอดหมวกถอดรองเท้า เพิ่นว่า ได้บุญตัวอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้ เมื่อเขาละโลกนี้ไปแล้ว เขาไปสู่สวรรค์เพิ่นว่าถ้าเขามาเกิดเป็นมนุษย์ เขาให้ทานด้วยความอ่อนน้อมอยู่เช่นนั้นเพิ่นว่า มีลูกก็ได้ดังโตมีเมียมีผัวก็ได้ดังใจเจ้าของเบิดได้ เฮาเกิดภพใดชาติใดก็ได้ของบ่ดิบบ่ดี ที่อยู่นำของผู้อื่นมาอยู่นำเฮาเป็นของดีเบิด เพิ่นว่าด้วยการให้กินให้ทานด้วยความอ่อนน้อมถ่อมโตนี่ล่ะ หัดอ่อนน้อมถ่อมโตหมู่เฮาก็ได้อย่าเป็นคนแข็งกระด้างเพิ่นว่า จิตใจแข็งกระด้างบ่ฮอนหูห่วมธรรมโบราณบนบอกเพิ่นสอน ให้กินให้ทานโดยความอ่อนน้อมถ่อมโต เขาเกิดในภพใดชาติใดเขาจะเกิดในตระกูลอันสูงพร้อมเพิ่นว่า อ่อนน้อมถ่อมโตคือหมู่เฮาเป็นบุญ ต่อไปเมื่อเขาให้ทานด้วยความเคารพแล้วเพิ่นว่า ก็ให้ทานถือการถือสมัย เออ ให้ทานถือการถือสมัยแนวใดล่ะเพิ่นว่า คือบางคนขันไปชั้นในบ้านน่ะหนาวเกือบตายยังเอาน้ำแข็งมาให้อยู่เด้ มันบ่ถือการเพิ่นว่าเนี่ยมันต้องน้ำอุ่นน้ำหยังไป เออให้ทานถือการสมัยถือเขาให้เขาไม่ ให้ผลไม้ไม่ เออให้ทานแก่คนป่วยคนไข้ ให้ทานแก่คนหิวโซ่ อันบ่หิวท้องอิงจึงพึ่งเอามาให้ก็บ่อยากปานใดมันลาบงัวแซ่บปานใดก็บ่มักเด้ เป็นเองมันสั่น อันคนหิวหิวโอ้ยจะมันหิวข้าวหิวน้ำมีคนเอามาให้ ข้าวจี้ปั่นเดียวก็มีแห้งตัว นี่เพิ่นว่าให้ทานถือการถือสมัย เมื่อเขาให้ทานอยู่เช่นนั้นเพิ่นว่า เขาละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงรื่นเริงอยู่ในสวรรค์ แต่ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เพิ่นว่า ยามเฮาตกถูกใดยากสิมีคนซอยเหลือเฮาได้บาด ไปขาดแคลนเงินทองตกอยู่นำถนนหนทางอยู่พุ่นมีแต่คนอยากให้ขึ้นรถข่อยขึ้นรถขึ้นรถ ข่อยจะไปส่ง มันไปหลงอยู่ภูอยู่ผาคือบ้านอาตมาคนไปหลงไปหาเห็ดไปหลง ฮ้องไห้อยู่บักหลายมื้อเนี่ยจนจอยจนโซ่เบิดแต่ว่ามีคนไปเห็นคือเก่าโอ้ยเกือบตายว่าซั่น อันเจ้าบ่มาเห็นข่อยมาพ้อข่อยข่อยตายเหลือสิดอยเดียวสิใจขาดมันหิวข้าวแห้งมันเมื่อย รอเราหาทางออกหาบ่พ้อ ยังแม่นผีเฮ็ดหรือจังไดก็บ่ฮู้ ว่างั้นเพราะว่าพระข่าวลือกันแถวสนาผีทั้งใดบ่เอาไปเพราะว่า <laughs> อย่างนี้เห็นแหละล่ะ ข่าวลือพระเสีย ผีเอาไปเพิ่นว่าแต่แต่ไปเห็นอยู่บ้านทงเงินเพิ่นบ้าน <laughs> ข่าวลือกันที่นั่นที่นั่นเหมือนกันตกกับว่าแต่เพิ่นไปเสียอยู่ผู้ ก็เป็นห่วงจนว่า ไปมาไปอยู่วัดทงเงิน มีคนไปซอยเรือจึงสันตัวละเออ บ้านในย่ามเฮาตกทุกข์ในยากในแห้งบางที่ถือเลขถือหวยแต่มีคนมาบอกพูน อยู่นั่งสวรรค์สันผาผุนเทวดามันมาดลมาดลบันดาลให้เฮา ซอยเหลือปลดหนี้ให้ก็มีตัวให้ท่านตัวการถูกสมัยเพิ่นว่าย่อมจะมีคนมาช่วยเหลือเราเพิ่นว่า เป็นจังซั่น คันสิตายอยู่นำถนนหนทางคันสิตกเครื่องบินตายมีคนไปซอยอีก มีคนไปดึงออกมาเป็นบ่เป็นข่าวเป็นข่าว เขาซอยเรือเครื่องบินตก บางคนไปซอยเรือบ่ทันก็ตายจ่อย เป็นซะ ต่อไปเพิ่นก็ว่าให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์นำยังไง เออหวังอนุเคราะห์เด้ใจเฮาหวังอนุเคราะห์แก่พระเจ้าพระสงฆ์ อย่างหมู่เฮาได้ผ่าได้แพร่มาเมื่อนี้ละก็คือสิหวังอนุเคราะห์แก่พระเจ้าวัดพระเจ้าพระสงฆ์ หวังอนุเคราะห์แก่วัดว่าศาสนาละคันบ่มีหมู่เฮาก็อุกอยู่ได้ เออพระสงฆ์องค์เจ้าอุกถูกคือกันเลยบ่มีผ้าบ่มีแพร่ใส่ บ่มีข้าวน้ำโภชนะอาหารกินมันสิเก่งปานใดก็ตามได้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้อยู่บ่ได้ ก็อาศัยญาติอาศัยโยมเฮานี่ล่ะมีจิตอนุเคราะห์เกื้อกูล จังว่าพุทธเจ้าเพิ่นบอกเพิ่นบอกให้บอกให้สอนญาติสอนโยมนำแน่เพิ่นว่า เออภิกษุทั้งหลายก็เลยหันญาติโยมทั้งหลาย เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์แก่บุคเธอเป็นอันมากเขาเหล่านั้นได้ให้ข้าวน้ำโภชนะอาหาร ปัจจัยสี่จีวรบิณฑบาตและเสนาสนะทั้งหลาย แม้นเธอทั้งหลายก็จงอนุเคราะห์เขาเกื้อกูลเขาโดยการชี้นำพร่ำสอน สี่แจงแถลงไขบอกสิ่งที่เป็นบาปเป็นบุญสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษ สิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์บอกทางสวรรค์ให้แก่เขาเหล่านั้นเพิ่นว่า จังว่าครูบาอาจารย์เพิ่นได้มาเทศน์มาบอกมาสอนนั่นล่ะ บางที่คันไปเกื้อกูลแนวอื่นสงเคราะห์แนวอื่นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังบ่สรรเสริญเด้ เออสิเอาเงินเอาทองแม่นญาติโยมมาถวายหลายๆแล้วก็ถวายแจกญาติโยมลบคืนพระพุทธเจ้าก็บ่สรรเสริญแนวนะ เออนี่ขังพุทธกาลตัว โง่มหานิทานก็ได้ดอกเนาะตอนนั้นเอาไว้ซะก่อน ขังพุทธกาลเพิ่นสงเคราะห์อนุเคราะห์ด้วยวัตถุตัว เพิ่นเป็นพระอรหันต์เดินไปบิณฑบาตยังหมู่บ้าน คนทุกข์คนยากคือบ่เฮานี่แหละเฮือนหลังต่ำๆเด็กหน่อยมันไห้บาดนี่มันไห้ห้องมันกำลังเป็นแสเป็นสาว เออ เราก็ไปบิณฑบาตเป็นพระอรหันต์ชื่อว่าปิลินทวัชชะ เออเป็นพระมหาเถระบวชหลวงการพานไว้เป็นพระอรหันต์ โอ้ยไม่ออกแล้ววะเด็กหน่อยมันเป็นหยังนะอีนางน่ะมันเป็นหยังแล้ววะมันคือห้องคือไห้แต่ละวะ เออ โอ้ยหลวงพ่อเอ้ยเพิ่นว่ามันบ่เบิ่งถาดเจ้าของมันบ่เบิ่ง อันนี้มันเพิ่นว่า เขาสิกินหาดินสิอยู่ก็สิ่งยากผู้ขานี่คนทุกข์ยากปากมองเพิ่นว่า มันบ่เบิ่งเจ้าของแห้งเพิ่นว่ามันเห็นหมู่ได้สอยทองได้เงินได้ทองหลายเพิ่นว่า เออสอยเต็มข้ออยู่หมู่มันกำไลแขนเต็มแขนเต็มขาอยู่มันบ่เบิ่งเจ้าของมันอยากได้คือเขาเพิ่นว่า โอ้ยหลวงพ่อองค์นั้นแล้ววะมันก็ธรรมดาละเนาะละวะมันกำลังเป็นแสเป็นสาวอยู่ละวะ มันก็ธรรมดามันก็อยากได้จังซั่นละเนาะไปอวดหมู่ไปอวดผู้บ่าวละวะ เอาสิไปเอิ้นมันมาไปละวะ ไปเอิ้นมันมามึงอยากได้หยังอีหลาละวะเราบอกกูกูมึงมึงดอกเพิ่นนะ มึงอยากได้หยังอีหลา อยากได้กำไลแขนขน่อยหลวงพ่อมันมา อยากได้สร้อยทองนำเพิ่นว่าเราก็เด็ดเส้นหญ้าขึ้นมาเลยของพระอรหันต์เนาะ เป่ามาลุกกุกกุยมาลุกกุกกุยแล้วว่าเป่า เออบ่แม่นแน่นี่หรอกว่าเราก็เป่ามุ่นของเรานะพระอรหันต์เนาะ เป็นสร้อยทองไม่ไงสร้อยทองกำไลแขนบาดเลื่อมขาบขาบจะมึงเสียวยังอีกค่อยว่า แล้วก็เด็ดหญ้าให้เด็ดหญ้าให้เต็มข้อเต็มขาเบิดอโลดเฮ็ดจังไดพระอรหันต์เพิ่น เดินไปทางใดบาด ว่ามันตู้ทองเคลื่อนที่บาด คนทั้งหลายก็เจอโจทย์ค้านกันบานห่วยอีนั่นคนทุกข์ยากบางมองคนลูกคนทุกข์คนยากมันเอาทองมาแต่ไสแล้วก็ได้กระเดือดเต็มข้ออยู่ว่าซั่น โจทย์ค้านไปหอดพระราชาคนบาด พระราชาสั่งคนมาทหารมาจับเบิ่งมึงมันว่า นางนี่มันเป็นหลักคนหรือจังไดคนทุกข์คนยากจังไดจึงทองกระดักกระเดือดเต็มแขนเต็มขาแต่ว่าซั่น ทหารจับไป พระราชาพระเจ้าพิมพิสารสมัยนั้นไปถามผู้ใดเจ้าใดมาแต่ไสว่าซั่นเงินทองกองแก้วเต็มคออยู่นี่ กำไลเพชรกำไล เต็มแขนเต็มขาอยู่ว่าซั่น โอ้ยข้าพเจ้าบ่ได้มาแต่ไสดอกว่าซั่นพระเพิ่นเอาให้ว่าซั่นนางหนูมันว่า พระเพิ่นเอาให้หลวงพ่อเพิ่นเอาให้ว่าซั่น บ้าเพิ่นว่าพระราชาพระเจ้าพิมพิสารก็ได้มันต้องมีเหตุละคันพระเอาให้ไปมุ่นหลวงพ่อเพิ่นมาเพิ่นว่า ไปมุ่นหลวงพ่อมาหลวงพ่อแล้วก็ไปไป โอ้ยเราว่ามันบ่แม่นอันนี้ดอกมหาบพิตรเอ้ยเราว่า มันบ่แม่นทองแม่นเงินอิหยังดอกมันเส้นหญ้า โอ้ยพระราชาว่าเส้นหญ้าจะได้ทองคักๆได้นี่ว่าจะมันเรื่องอารามแม่งเอาในสิสมหาบพิตรแล้ววะ ราชวังของพระองค์นี่สำเร็จด้วยอิหยังทำมาด้วยอิหยังเพิ่นว่า เพิ่นว่าพระราชาก็เลยว่าทำด้วย อิฐด้วยปูนแน่ ด้วยไม้แน่ผสมกันนะ หามันสิเป็นทองคำได้ล่ะเราว่ามันเป็นไปได้บ่ว่าซั่น เราก็เป่ามนต์เสกเป็นทองคำเรื่องอารามทั่วพระราชาเลย พระราชาเกิดอัศจรรย์โอ้ยเราว่าอัศจรรย์น้อเราว่า เราก็เลยค่ายเส้นตัวนั้นละเส้นทองนั่นไม่ออกตัวนั้นนะค่ายทองออกมา ค่ายมนต์ค่ายฤทธิ์ออกมาเป็นเส้นหญ้าบาดนะ เส้นจังไดล่ะ คนก็เลยโจทย์ค้านสาธุการกันเสนอนสนันบาดนะ พระปิลินทวาชาไปไสคนก็น้ำน้ำแห่ ซ้ำพระผู้เมื่อเนี่ยละบอกเลขบอกหวยเขาก็แล่นไปหันที่ละไม่ไง มีแนวแจกมีแนวยังเขาก็แล่นไปสั่นนะเอาไปมาพระบ่มียังบ่ได้แจกยังสิบ่ได้กินข้าวจนได้บาด สิไปให้แต่ตอนนั้นพุทธเจ้าก็เลยติเตียนบาดเนี่ยโอ้ยเพิ่นว่าเป็นไปเพื่อบ่น่าเลื่อมใส เป็นไปเพื่อบ่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พระศาสนานี่แหละเสร็จให้ศาสนาของเฮา บ่ถึงห้าพันปีเทศศาสนาเฮาดับเร็วๆก็ย้อนแจกวัตถุกันแนวนี่แหละเพิ่นว่าต่อไปนี่เธออย่าเฮ็ดเด้อเพิ่นว่า ปรับอาบัติแก่พระอรหันต์จ้ะอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อเพิ่นว่า เออจึงมาการสงเคราะห์ด้วยแนวนั้นเป็นการสงเคราะห์ที่บ่ดี ภิกษุทั้งหลายบรรดาการอนุเคราะห์นี่มีอยู่สองอย่างเพิ่นว่าการอนุเคราะห์ด้วยอามิตรหนึ่ง การอนุเคราะห์โดยธรรมหนึ่งภิกษุทั้งหลายการบรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ การอนุเคราะห์โดยธรรมเป็นเลิศเพิ่นว่าจังว่าเพิ่นให้มาบอกมากล่าวมาสอนนี่ล่ะเอาธรรมะมากล่าว แก่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ญาติโยมเฮานี่ล่ะ จักพากัน รับหรือบ่จักเนาะ เว้าจังซี่ก็ได้ เว้าโพงพางขึ้นแต่มาปานนี้รับกับโอ้ยแต่เอายานอนรับขนาดใหญ่ให้กินอยู่เลย บ่แม่นชนิดน้ำบ่แม่นชนิดแคปซูลเพิ่นว่ายานอนหลับ ชนิดดามกำหมอมือ เมื่อท่านนอนบ่หลับตีขมับรับปานตายเขาว่าตัว ขอนปอนหล่ำเอาซั่นนะคุณแล้วเว้าโพงผางอาตมาก็ได้ เว้ามันม่วนคือครูบาอาจารย์ไปเพิ่นก็มันคนละสไตล์กันเนาะ หลายองค์หลายองค์เพิ่นก็เทศน์บ่คือกันเด้ คือหลวงพ่อเพิ่นก็เทศน์สไตล์แนวนึงครูบาอาจารย์ทวีเพิ่นก็เทศน์แนวนึง อาจารย์ไตรลงเพิ่นก็เทศน์ออกมาแนวนึง เออสิแม่นคือกันเบิดก็บ่คือกันอุปนิสัยก็บ่คือกันอีก อาตมาคนเว้าแนวนี้ก็เว้าแนวนี้ล่ะ เออ ก็คือจะมีผู้สั่งดอกเนาะมีไงเนาะเออ มีแต่อยากให้มีใหญ่หยานโยมเฮานี่ล่ะ อยู่เย็นเป็นสุขเออใน ยินได้ฟังคำสอนของพุทธเจ้าเพิ่นนั่นล่ะ อ้าวโง่ไปหาท่านบัดนะท่านต่อไปทาน ไม่กระทบตนไม่กระทบผู้อื่นเพิ่นว่าเออเฮา การให้กินให้ทานของเฮาเด้อเพิ่นว่าอย่าไปกระทบผู้อื่นใดอย่าไปเบียดเบียนเขามา อย่าไปลักเขามาอย่าไปป่นไปจี้เขามาอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปขาเขามา ของก็ไปหาซื้อเอาน้ำตลาดตะเลือนั่นล่ะเนื้องัวเนื้อควายเนื้อหยังก็ได้อันเขาขาไว้แล้วเพิ่นว่า เฮาไปขาเขาไป เฮ็ดให้เขาน้องด้วยน้ำตาเพิ่นว่า บางทีแม่มันก็ให้น้ำลูกมันคันขาแม่มันคันขาลูกมันแหม คันขาแม่มันลูกก็ให้น้ำแม่อีกเพิ่นว่า เป็นจังซั่นตัวละ เพิ่นว่าเป็นทักขิณาทานนองด้วยน้ำตาเพิ่นว่าบ่เกิดบุญหยังนั้นมีแต่เกิดบาปเพิ่นว่า ทำบุญเกื้อไปด้วยบาปเพิ่นว่าบ่เกิดบุญจังว่าเฮาอย่าไปเบียดเบียนเขาเพิ่นว่าเมื่อบุคคลให้ทานเช่นนั้นเพิ่นว่า เฮาให้ทานบ่เบียดเบียนเขาเออ อานิสงส์ของมันเพิ่นว่าถ้าตายไปแล้วไปสู่สวรรค์เพิ่นว่า ถ้าเขามาเกิดเป็นมนุษย์ไฟไหม้มาไม่ไง มันก็ไหม้แต่เฮือนเขานั่นล่ะหอดเฮือนเฮาหยุดโลดเด้แปลกได้บุญ ยังว่าบางทีก็มีรถดับเพลิงดับหยังมาดับท่านหรือว่าฝนใหญ่หาใหญ่ลงมา เออน้ำก็บ่สามารถที่จะท่วมของเฮาได้เพราะว่าบุญตัวนี้เฮาบ่เคยเบียดเบียนผู้ใด บ่เคยเบียดเบียน มากินมาทานนี่ล่ะบุญตัวนี้มันให้ผลอยู่ ไฟและน้ำแล้วว่าโจรก็ลักของเฮาไปบ่ได้เออสิลักมาดีบ่ดีเอามาคืนเฮาจ้อยเป็นสันใด เฮาบ่เคยได้เบียดเบียนผู้ใด เออบุญนั่นก็ให้ผลเฮาคือกันเพิ่นว่าเออเฮาเฮ็ดจังใดก็ได้กรรมเฮ็ดผลของกรรมแนวนั้นได้ บ่ว่าจะให้กินให้ทานคือกันพุทโตงว่ามนาปทายี่ละปเตมนาปัง อัคคัสสธาตาละปเตปุนาขังวรัสสธาตาวรลาภิจะโหติ เศรษฐันทโทเศรษฐโมเปติทานั่งเพิ่นว่าบุคคลใดให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใด ผู้ใดให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศ ผู้ใดให้ของดีย่อมได้ของดีผู้ใดให้ของประเสริฐย่อมเข้าถึงฐานะอันประเสริฐเพิ่นว่า ให้หยังมันก็โง่กลับมาเฮาคือเก่านั่นล่ะ บุญศีลกินทานบุญหยังการกระทำของเฮาก็ได้ จะทำกรรมอันใดไว้เพิ่นว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป จะได้รับผลของบุญและบาปนั้นเบิด บางคนเขาตายไปเพิ่นว่า ไปแล้วไปพ้อของเขากินเขาทานคือไม่ใหญ่เห็ดจังซี่ล่ะเออไปทานกล้วยน้อยนึงก็ไปเห็นอยู่พุ่นเด้ มองกินมองทานอยู่พุ่นละมันเป็นอาหารทิพย์ของเฮา เออทานขนมก็อยู่หั่นละโคโลอยู่เออเป็นกองใหญ่กว่าเก่าอีกนะให้ทานเท่านั้นมันเพิ่มขึ้นอีกได้บ่แม่นให้กล้วยน้อยนึงสิโคโลน้อยเดียวได้มันให้ผลหลายกว่าหั่นอยู่พอเรื่องกินเรื่องทานเขาเจ้าดอกว่าเขาตายไป เออตายไปตายคืนแล้วก็บอกให้ฟังเห็นเบิดนั่นแหละเขาว่าของกินของทานอันใดที่ได้กินได้ทานไหวเพิ่นว่า ผู้อื่นมาสู้น้องเฮาบ่ได้เลยคันเขาเฮาผู้นั้นบ่เคยได้กินได้ทานนั่นฮ้อนปานไฟแต่ละ นี่เฮาได้กินได้ทานของกินของทานเฮาอันใดนั่นปรากฏล่อของเฮาอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่า ดังพระโมคคัลลานะเพิ่นไป สู่เมืองสวรรค์นั่นเพิ่นมีฤทธิ์มีเดชครั้งพุทธกาลไปเลาะเบิง เอออยู่เทิงสวงสวรรค์ นางเทพธิดาเอ้ยเพิ่นว่าเออเธอได้ทำบุญทำกรรมอีหยังน้อวิมานของเธอจังเรื่องร่องแท้เพิ่นว่า ของกินของอยากอาหารเป็นทิพย์เต็มอยู่เพิ่นว่าเธอได้ทำบุญทำกรรมอีหยัง นางเทพธิดานั่นว่าข้าพเจ้าบ่ได้เฮ็ดกรรมเฮ็ดบุญอีหยังเลยเพิ่นว่าเฮ็ดนิดเดียวเพิ่นว่าเออได้นบได้ไหว้ได้กราบต่อพระเจ้าพระสงฆ์เออได้ทานกล้วยเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่า ตายแล้วมาเป็นบริวารเขาดอกเพิ่นว่านี่มาเป็นบริวารของ โยมเพิ่นแต่ว่าโยมผู้นั้นบ่ทันตายเลย ไม่ใหญ่ ยังเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างเสนาสนะสร้างวัดสร้างว่าคือหมู่เฮาเนี่ยล่ะพอออกแม่ออกเฮ็ดวัดเฮ็ดว่า เออแต่ว่ามันเป็นล่อถ่ายอยู่พุ่นละวิมานอีหยัง บอกเพิ่นแน่เด้อว่าจะนั่งเทพธิดาว่า บอกเพิ่นแน่เออว่าข้าพเจ้านี่นั่งเทพอัปสรสวรรค์เต็มอยู่ห้าร้อยนี่นั่งเนี่ยล่อถ่าผู้นั้นละอุบาสกผู้นั้น เพิ่นยังสร้างบุญเพิ่นยังเป็นมนุษย์อยู่เพิ่นพอท่านตายว่าซั่นเออบอกเพิ่นเผาตายซะว่าซั่นเออเพิ่นอยากได้ผัวที่แต่คือทางบุญก็ได้เออ จังว่า โมคคัลลานะจนอัศจรรย์ จนมากราบพุทธเจ้าค่ะแต่พระองค์เจ้าผู้เจริญเพิ่นว่าเป็นไปได้บ่คนในโลกมนุษย์นี่เพิ่นว่า เออเขาสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว เออ วิมานอันเป็นทิพย์ไปล่อถ่าเขาอยู่ผุนของอิหยังของกินของท่านไปล่อขาเขาอยู่ผุนเป็นไปได้บ่ค่ะแต่พระองค์เจ้าผู้เจริญเพิ่นว่า พุทธเจ้าว่าโอ้ยโมคคัลลานะเออเธอเห็นแหละตัวเพิ่นว่า เออเธอเห็นแหละตัวเธอมาถามเฮาเห็นหยังเออบุญเป็นสิ่งที่ควรทำโดยแท้โมคคัลลานะเอ้ยเพิ่นว่า เออของกินของทานอีหยังที่หมู่เฮาเฮ็ดไปปรากฏรออยู่พุ่นละละไม่ใหญ่เอ้ย เออเฮาได้กินให้ทานบ่ต้องเสียอกเสียใจบ่แม่นของไผ ให้ว่าเป็นของเฮาแล้วล่ะเฮาฝากฝังขุมทรัพย์เอาไว้ว่าซั่นเออ ฝากฝังขุมทรัพย์ไว้คือบุญกุศลนี่ล่ะมันสิรอติดตามไปเพิ่นว่า ฝากฝังบุญฝากฝังเงินอิหยังกับมันยังบ่ปลอดภัยใด เฮาฝากธนาคารไว้ก็ยังหามันเกิดรัสเซียเพิ่นมาเฮ็ดจังได๋เนี่ยส่งอาวุธนิวเคลียร์มานี่สิ เออทรัพย์สมบัติเฮาเงินทองกองแก้วมีร้อยล้านพันล้านฝากธนาคารไว้บ่ได้ไปพอบาทเด้อน่ะ สิมีแต่ตายก็กองอยู่ตินี่เออเฮ็ดจังไดนะแต่ว่าคันเฮาได้ฝากบุญไว้ฝังคุ้มไว้โจรย่อมลักไปไม่ได้พุทธเจ้าเพิ่นว่า เออโจรลักไปบ่ได้ไฟไหม้บ่ได้น้ำท่วมบ่ได้เพิ่นว่าเออบุญนี่จะติดเตรียมตามโตเฮาไปตลอดหลอดฟังไปเลยเพิ่นว่าเออโบราณเพิ่นว่าช้างสิตายมันเท้าหาเครือเสือสิตายมันเท้าหาเรา คนเฮาสิตายเท้าหาบาปหาบุญมีแต่บุญกับบาปสองอย่างละติดตามโตเฮาไป เออเหมือนเงาติดตามเขาไปฉันนั้นเพิ่นว่า จังว่าให้เฮาสร้างบุญสร้างกุศลนี่ล่ะมีทานมีปิยวาจานำบาดนี่มีไง เออมีการบอกว่าการจามันมวนได้ เว้าบ่ม่วนเว้ากระโศกงห่างกับลูกกับหลานลูกเต้าก็ยังสั่ง เว้ากับผัวบ่ม่วนผัวก็สั่ง เว้ากับผู้ใดก็ตามนั่นนี่ลองปล่อยกันมึงติล่ะลองพอเดชปล่อยพอนี่มึงที่แถวนี่กันสั่งกันเลยเด้อนั่น เออ เพิ่นมาวัดเพิ่นเพิ่นโอ้ยเพิ่นสิว่าเนี่ยเว้าใหญ่บ่แม่นแนวใดต้องเว้าม่วนๆมากินโครงท่านข่อยให้แน่มาวัดข่อยมาเยี่ยมมายามข่อย เออกินลงท่านไม่ใหญ่นั่นให้แน่นี่โอ้ยบุญตัว เออผู้ฟังกับม่วนผู้เว้าก็ได้บุญเพิ่นว่า โบราณเพิ่นว่า ของบ่งามมันมีน้ำหลายอย่างสะเปล่าว่างหาน้ำบ่มี เป็นบุรีหาพญาบ่ได้เป็นใบไม้ใบเหียนลาสม เป็นงัวนมเหียนน้ำบ่ย่อยเป็นสาวจ่อยปะไปเปยโตนะหิโสบ่งามความเปรียบ เพิ่นเทียบไว้คือดังว่าจาคำโมสาโกท่าซอเสียดให้เพิ่นเขียดงามหน่อยบ่มีไม่ใหญ่เพิ่นว่า เออคำโมสาคือคำเว้าบ่ดิบบ่ดีคำเว้าให้คนเขียดกัน โบราณเพิ่นว่ามันบ่งาม เออพระราชาบ้านเมืองบ่มีพระราชาก็บ่งาม จังว่าประเทศไทยเฮามีพระราชาปกครองเนี่ยโอ้ยมันจบมันงามต่อโบราณเพิ่นว่า เออคันเมืองใดบ่มีพระราชาเนี่ยบ่งามเลย ก็ได้พระราชาเฮาเนี่ยล่ะความชู้พุทธศาสนาทุกทุกพระองค์ เออพระองค์เป็นพุทธมามกะเพิ่นว่าต้องค้ำชูพุทธศาสนาเพิ่นว่าคือกฎของพระราชาเพิ่น คันลองเพิ่นไปนับถือศาสนาอื่นบางทีล่ะเออศาสนาพุทธของเฮาก็อยู่บ่ได้คือกัน เออนี่เพิ่นให้ความเคารพนับถือพุทธศาสนาพระองค์เป็นตัวอย่างเบิดเออทรงไปทอดกฐินวัดนั้นวัดนี้เขาถ่ายทอดสดสดให้เบิ่ง ทรงไปทอดผ้าป่าวัดโน้นวัดนี้ทอดผ้าป่าให้เบิ่งอีกเออเพิ่นก็เฮ็ดบุญง่ายๆคือหมู่เฮาจังซี่ล่ะเฮ็ดบุญถูกต้องได้ เออ บ่แม่นเพิ่นสิไปจ้างหมอหลองหมอลำอีหยังบางที่เพิ่นเพิ่นอยากจ้างหมอลำอยากเบิ่งคักๆเบิดแต่ผู้ไปจ้างเพิ่นเบิ่งพระราชา นี่ถือว่าเป็นบุญเพิ่นบุญเพิ่นใหญ่เพิ่นก็เลยเฮ็ดบุญแบบง่ายๆคือหมู่เฮานี่ล่ะเออ เมื่อปิยาวาจาแล้วบานเว้ามวนๆแล้วเพิ่นก็ให้มีอัตถจริยานำคือการประพฤติส่วนร่วมเอออย่าสิเลี้ยงแต่งัวอย่าให้อยู่หน้าเจ้าของอะไรใด เออพ่อใหญ่บ้านประกาศก็ไปเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเออไปเฮ็ดหยังสร้างน้ำหมู่บ้านหมู่หยังเพิ่นว่า ลองเฮาไปดักอยู่แต่เลี้ยงงัวในหั่นโอ้ยเขาบ่อยากไปเผาผีเพิ่นตัวเพิ่นนั่นวัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบสังคมบ่เข้าเศร้าเศร้าเศร้าเขาว่าจังซี่ตัว เออจังว่ามันบ่เกิดบุญขันแนวนี่ต้องมาหาหมู่หาพวกนำแน่มาวัดมาว่ามาเฮ็ดงานบ้านนำแน่ใดมันจึงเกิดบุญ อัตถจริยาสัมมานัตตาความเป็นคนมีตนสม่ำเสมอบาทในมีไง เอออย่าเป็นคนจองหองพร้อมโต เอออย่าเป็นคนถือเนื้อถือโตใด เออถือเนื้อถือโตบ่เกิดบุญได้เนี่ยนะโอ้ย คันเฮาบ่ถือเนื้อเนื้อถือตนแต่แต่ลูกหลานก็หักได้ หรือว่าคนทั้งหลายก็หักโอ้ยแม่ใหญ่นั่นเพิ่นบ่เป็นคนถือเนื้อถือตัวตัว จะแม่นเป็นคนดีตัวแม่ใหญ่นั่นเว้าอยู่นำกัน เห็นคนรวยๆเขาดอกเขาไปในวัดในว่าบางทีเขาก็ไปนั่งต่อหมอบต่อค้านำ แม่ใหญ่บ้านเฮานั่นล่ะคนรวยๆเขาโอ้ยเขาเขาเจ้าก็จนย่องในออกในวัดเพิ่นว่า เขาบักหางบักมีเขาเพิ่นบ่ถือเนื้อถือโตอีหยังเลยว่าซั่นเออเป็นซั่นตัวก็ถือย่องถือสรรเสริญในปัจจุบันเพิ่นว่า เฮาฮาดเป็นคนถือ อย่าถือเนื้อถือตัวแม้แต่พระราชาล่อเก่าของเฮาแม่ใหญ่เพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดีตัว เพิ่นไปตามหมู่บ้านตามอิหยังตามต่างจังหวัด คนบ่ฮู้จำว่าเป็นเพิ่นบางที่นั่นพระราชาออกล่อเก่าองค์กรของเฮานั้น ไปนั่งกินเหล้าน้ำเศร้าเขาเขาเซ้ยเพิ่นว่า หมอนั่นก็บ่ฮู้จำยังแต่สิตบหัวพระราชา <laughs> กินเหล้าแล้วเดหมอนั่นเดเหล้าให้กินเหมือนหมอนั่นดอกพ่อใหญ่นั่นเออแล้วเดเหล้าให้กินพระราชาของเฮาก็กินเสยบอกนัวหัวมวนน้ำกันเสย พอเล่านี้ไปแล้วเสด็จออกไปแล้วพระเจ้าก็ถาม หูจักบ่ผู้นั้นผู้ใดเพิ่นว่า พ่อใหญ่นั่นเราว่าไผล่ะเราว่าบ่ฮู้จักใดเราว่าของคนชาวเขาเนาะ นั่นล่ะพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าในหลวงของเฮาตัวเนาะโอ้ยเราคนขิง คนพ้องสยองเก่าแล้วแล้วกราบอีกกราบอีกไม่ไง เจแม่นเพิ่นบ่เป็นคนถือเนื้อถือตัวเนาะเราว่าเออขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถิดเราว่า จังสันตัวเพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดับที่ดีตัวพระราชาของเฮาบ่ถือเนื้อถือตัว บาดเพิ่นสวรรคตมาแล้วมีแต่คนไห้น้ำเพิ่นเอ่อไห้กันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศไทยเฮาโลดนี่เพิ่นมีคุณธรรมธรรมของพุทธองค์เพิ่นตัวเพิ่นบอกว่าการประพฤติ ตนให้สม่ำเสมอคือสมานาตตาเนี่ยล่ะคือการเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเนี่ยล่ะ สุดท้ายเนี่ยเด้อเป็นไงญาติโยมเฮาเนี่ยล่ะลงแบบจุดปุดซะอีกคือเก่า แน่มึงเวลาอาจารย์อาจารย์ต้นตีละครับ อาจารย์มันแป้งให้ตกใจแห้งก็แล้วตอนนั้นนะ แน่มึงญาติมันเบิดเวลาก่อนก็เลยเว้าโดยความเร็วสูง เว้าญาติไม่ไงรับน้ำแน่ คันเว้าซาก็เป็นนี่ดอกของญาติคนรับ เห็นไปปฏิบัติธรรมบางหมอยเว้าซาซาดอกมีแต่คนหลับโอ้ยว่าเป็นตะขอนใจหัวคักจะเนาะว่า มุ่นกันไปอย่างดีและทุกคนหลับ จังว่ากล่าวธรรมะมื้อนี้เห็นสมควรแก่เวลาแล้วล่ะเด้อโมทนาสาธุบุญละญาติโยมเฮาได้มาเฮ็ดมาทำได้มาอดมาทนนำกันนี่ถือว่าเป็นกองบุญอันประเสริฐละหมู่เฮา ขอบุญกุศลอันนี้ล่ะเด้อจงเป็นพลวะปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่วนให้หมู่เฮาทั้งหลาย หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย เจริญโดยอายุและวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนาสารสมบัติที่พัฒนามงคลให้สมบูรณ์พูนผล คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่มันเป็นศีลเป็นธรรมบ่ขัดต่อศีลธรรม ขอความปรารถนาของญาติโยมทั้งหลายจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเถิด
สาธุ